บอกตรงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผม จะได้กินสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ นี่ครับทุกคนโอ้โหเยิ้มๆ โอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาชิมเจ้านี่นะครับและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์จากช่องพี่ขันตินะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมซัน ARSUM นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้รับผลิตภัณฑ์จากช่องพี่ขันติมานะครับวันนี้นะผมก็จะมาลองชิมนะครับก็จะมีสาหร่ายพวงองุ่นนะครับแล้วก็จะมีพริกอบกรอบนะครับก็คือไม่ได้ทอดนะเป็นแบบอบเอานะครับทุกคนก็จะมี3รสนะครับพริกนะครับนี่เยอะเลยนะครับก็จะมีรสขันตินะครับแล้วก็จะมีรสต้มยำกุ้งแล้วก็จะมีรสชีสนะครับทุกคน ส่วนสาหร่ายนี่ ไม่มีรสนะครับทุกคนมีแค่รสเดียวนะครับก็นี่ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะอร่อยเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่านะครับโอเคผมเริ่มจากพริกก่อนนะเป็นอะไรนะรสชีสนะครับทุกคน มาครับแกะเลยครับไม่ต้องรอครับ น้ำลายไหลนะครับทุกคน อันนี้พริกสดๆนะครับทุกคนอันนี้เผ็ดแน่นอนครับเขาบอกว่าอันนี้นะครับไม่เผ็ดนะครับทุกคนเผ็ดน้อยที่สุดใน3โลกด้วยนะครับทุกคนโอเคเผ็ดน้อยที่สุดใน3โลกใช่ไหมแล้วก็อร่อยที่สุดใน3ชาตินะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูครับหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินดูนะครับ ถามว่าเผ็ดไหมก็มีรสเผ็ดอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่เผ็ดมากนะครับทุกคน ก็กินได้นะครับอร่อยนะครับ อันนี้อร่อยครับทุกคนอันนี้เป็นรสชีสนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาลองที่รสขันติดูนะครับ รสขันตินี่ไม่รู้ว่าเป็นรสชาติยังไงนะครับ ก็ รสชีสนี้นะครับไม่แรงมากนะครับทุกคนก็คือมันเบาๆเนาะอ่อนๆเนาะโอเค เอาซองอะไรอ๋ออันนี้จะเป็นซองกันชื้นนะครับทุกคน นี่ครับอันนี้คือจะเป็น รสขันตินะครับนี่ รสนี้นะครับก็รสชาติจะออกแบบ อมเปรี้ยวนิดนึงนะครับทุกคน อันนี้หอมๆอมเปรี้ยวนิดนึงนะครับ อร่อยครับ มาที่รสต้มยำกุ้งดีกว่าครับทุกคน อันนี้คือรสต้มยำกุ้งนะครับนี่ รสต้มยำกุ้งนี่มีใบมะกรูดด้วยนะครับทุกคนนี่ เขาท่านะครับ ใช้ได้ครับทุกคนมันเปรี้ยวแล้วก็หอมใบมะกรูดมากๆครับ สุดยอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรารวมกันเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะชิมสาหร่ายนะครับนี่ อันนี้คือสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่าอันนี้จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่ผมจะลองกินนะครับปกติผมจะกินแต่สาหร่ายอะไรนะมันไม่ใช่พวงองุ่นอะเป็นสาหร่ายอะไรไม่รู้ทุกคนแต่วันนี้นะครับดีใจมากๆนะครับ ที่จะได้กินนะครับแล้วก็มันแกะยากนิดนึงนะครับผมฉีกไปแล้ว อันนี้พร้อมกินเลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ วิธีการรับประทานนะครับก็คือล้างสาหร่ายเฉพาะที่จะรับประทานนะครับในน้ำสะอาด2ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้สาหร่ายนะครับที่ล้างแล้วนะครับลงไปแช่ในน้ำเย็นที่ผสมน้ำแข็งนะครับจนกว่าสาหร่ายครึ่งฟูนะครับ โอ้ ก็คืออันนี้นะครับยังไม่ได้ทำเนาะก็คือผมต้องเอาไปทำก่อนนะทุกคนก็คือ มันยังไม่พร้อมรับประทานนะครับ ผมว่าต้องเสียเวลานิดนึงนะครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับตามขั้นตอนที่ระบุไว้ในหน้าซองนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยนะครับทุกคนนี่เห็นไหมครับเป็นพวงเลยนะทุกคน น่าจะอร่อยอยู่นะครับผมว่านะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันอันนี้ผมบอกตรงนะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ผม จะได้กินสาหร่ายพวงองุ่นนะครับเคยได้ยินแต่เขารีวิวแล้วก็เคยดูอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับทุกคน เคี้ยวปั๊บมันแตกในปากเลยนะครับเหมือนกับเรากินเลยนะ ซูชิอ่ะซูชิที่มันเป็นไข่อะไรไม่รู้ที่มันสีเหลืองๆนะครับทุกคนแล้วก็รสชาติออกเค็มๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะรสชาติแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามากินกับ น้ำจิ้มนะครับที่เอามาให้กับซองนะครับนี่อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสามรสที่มาพร้อมกับสาหร่ายของเรานะครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ โอเคลองชิมกับน้ำจิ้มดูนะครับนี่นะครับน้ำจิ้มนะครับ มาครับเอาแบบพวงใหญ่ๆเลยนะครับทุกคน นี่ครับ โอเค เข้ากันครับทุกคนพอเรากินกับน้ำจิ้มเนี่ยคือแบบมาลงตัวเลยนะครับ อร่อย แบบเค็มๆเปรี้ยวๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามายำสาหร่ายกับพริกนี้ด้วยกันแล้วก็มากินด้วยกันนะครับโอเค ใส่ลงไป โอเคเดี๋ยวเราขอยำก่อนนะครับทุกคน ยำกับพริกอบกรอบนะครับ แล้วก็อุ้ย เราจะใส่นี่ลงไปนะครับทุกคนน้ำจิ้มนะครับสามรสนะครับลงไปนะครับ นี่ มาดูกันนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ยำสาหร่ายพริกอบกรอบนะครับทุกคน นี่ครับ ใช้มือเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับทุกคนโอ้ย นี่ครับโอ้โหยำสาหร่ายพริกอบกรอบนะครับทุกคน อร่อยครับ คืออร่อยอ่ะคือนี่ เห็นไหมพริก มันมี3รสชาติเนาะ จะมีชีสแล้วก็รสขันติแล้วก็จะมีรสต้มยำนะครับ คือเรา เอาสาหร่ายเนี่ยมายำด้วยกันนะครับแล้วกินนะครับโอ้โห คือใช่เลยอ่ะอร่อย นี่ เห็นไหมครับ อร่อยครับทุกคน เยี่ยมเลย ชอบชอบชอบ นี่ครับทุกคนโอ้โหเยิ้มๆ อร่อยอ่ะลงตัว อร่อยมากทุกคน โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับพี่ขันติมากๆเลยนะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ให้เราได้มารีวิวให้เราได้ชิมกันนะครับคืออร่อยจริงๆครับยอมรับเลยนะครับ สุดยอดครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่ขอบคุณมากครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับอร่อยจริงๆครับเนี่ย โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่